บายดีทุกคน สบายดี
ເປັນຫຍັງ?
ສະບາຍດີນະກວ່າ.
ສະບາຍດີ.
ຄໍແຫບສຸມເຈົ້າເອີຍ ມາສິງສະຖິດຢູ່ພີ້. ໂຫ ອັນນີ້ກະປ້າ ອັນນີ້ກະສ່ຽວຂ້ອຍ ຊຸມເຈົ້າເອີຍ ເຫັນມັນຕະຫຼອດ ແລ້ວມັນກໍບໍ່ໄດ້ໄປໃສ. ອີຈອຍນີ້ຮະ ມັນອົບຜິວພີ່ນ້ອງ ຊຸມເຈົ້າເບິ່ງນີ້ 40 ປາຍອົງສາປະເທດລາວ ຕາເວັນກຳລັງຊິຕົກດິນພີ່ນ້ອງ ເດ້ ກຳລັງພຽງຫຼັງຄາ ພາກັນມານັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ລຸ່ມພີ້.
ແກງໜໍ່ໄມ້ກໍໝົດແລ້ວ.
ແກງໜໍ່ໄມ້ກໍກິນແຕ່ທ່ຽງພຸ້ນ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍວິດີໂອໃຫ້ຊຸມເຈົ້າເບິ່ງເລີຍ ລູກຫົວແຕກກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ສົດເລີຍ. ທິບນ້ອຍລອຍລີລາກະຂີ້ດື້ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂີ້ດື້ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ຕື່ມລູກຂ້ອຍ.
ຫົວແຕກ
ຫົວແຕກ ຫຍິບສີ່ເຂັມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃຫຍ່ຕື່ມ ໃຫຍ່ຕື່ມ
ໃຫຍ່ເຕີມ ໃຫຍ່ເຕີມ ພາກັນນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ລຸ່ມພີ້ລະ ຄ່ຳໆ ບໍ່ໄດ້ຈັ່ງຊິຂຶ້ນເມືອເຮືອນເຈົ້າຂອງ. ຮ້ອນ ຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເວົ້າ ຫາກະແກ້ເສື້ອແຂນຍາວ ຫາກະແກ້ເສື້ອແຂນຍາວຂ້ອຍນະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຂອກເຮັດຄລິບມາເລີຍ ສອງສາມມື້ນີ້ລູກຫົວແຕກ ມື້ນີ້ກໍເປັນຫຍິບສີ່ເຂັມຊຸເຈົ້າ. ແຕ່ຕອນທ່ຽງ ແຕ່ທ່ຽງພຸ້ນ ລູກຫົວແຕກ
ແຕ່ຄືນ
ຫຍິບສີ່ເຂັມ.
ເປັນຫຍັງ
ເມົາແດດ ດຽວນີ້ຮູ້ສຶກເມື່ອຍໆ ກະເພາະກະຂຶ້ນ. ແດດກໍຮ້ອນ ຮ້ອນແທ້ຮ້ອນວ່າ ເຈົ້າເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ເຊົາ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ບັດແຮງຮ້ອນເນາະ ຊຸມເຈົ້າເນາະ ກະດັກກະດໍ ປະເທດລາວ.
ເອີຍ ກໍຄັນ ກໍຄັນ.
ດຽວໜ້ອຍຊິພາກັນຕົ້ມເຂົ້າປຽກ ອັນນັ້ນຊື້ກະດູກໝູເຄິ່ງໂລດອກ ກະບວກໜູໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກະເຂົ້າປຽກໂລໜຶ່ງ.
ເອົາ ມັນກະແຫ້ງແລ້ວ.
ເອົາອອກມາແຕ່ຕູ້ເຢັນ.
ກູຢູ່ຫັ້ນນະ ອ້າວວ່າ ທຳອິດກູໄປແລ້ວ ກູລືມຊື້ເຜັດ ແລ້ວກູບອກເອົາເຄວິນໄປຊື້ໃຫ້ກູ.
ຊິພາກັນຕົ້ມກິນ ປະມ້ຽນຫຼາຍມື້ແລ້ວ.
ເມຍກະແຫ່ ຜົວກະແຫ່ ໄປແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ຊູວ່າ ໃຜດອກເຮົາຍັງສ່ຳນີ້ນະ ເມຍທີ່ຈົນວ່າບໍ່ອອກ ມັນວ່າ.
ຫຍັງນາງ? ນ້ຳສົ້ມ ແມ່ແກະໃຫ້ ນ້ຳສົ້ມ. ວ່າຊິຕົ້ມເຂົ້າປຽກ ເຂົ້າປຽກກໍຮ້ອນແທ້ໆເນາະ.
ບາງທີກໍເສື້ອໃໝ່ສາວນະລູກ ແຂນຍາວມາ.
ຈັກຊິໄປເຮັດຫຍັງເນາະຊຸມເຈົ້າເນາະ ຈັກຊິໄປເຮັດຫຍັງ ຊິໄປຫາຫຍັງຮ້ອນໆແບບນີ້ບໍ? ຮະ ໜີໄປຢູ່ຕ່າງປະເທດຊະບໍ ໃຫ້ມັນແລ້ວລະຊະເນາະ. ປະຈົມໜາວອີກເດ້ຫະເນາະ. <laughs> ຄົນເຮົານີ້ບໍ່ມີຫຍັງພໍດີດອກ. ອ້າວ ບ້ານນອກໄດ້ກິນໂດນັດບາດນີ້. ລູກຂ້ອຍໄດ້ກິນໂດນັດພີ່ນ້ອງ.
ມີຫຼາຍ
ໂຕ
ແສນປາຍບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ອັນນັ້ນແຫຼະ ກະແສນປາຍ 200. ບອກເທົ່າເງິນບໍ່?
<laughs> อ้าว ห่วงขี้ถี่ ขี้ถี่ โอ้ย กินขนมไข่ก็หมดก้อนหนึ่ง ป้า ใส่ลูก เบิ่ง เบิ่ง ให้แม่เบิ่งเนี่ย โดนัทนะ ว้าว ซีมเบิ่ง ซีมเบิ่ง
มีหลาย
โอ้ มีหลาย เมียน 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 อ้าว ได้ เออ กินลูก
ก็จะบ่พาจะไปเด็ดหัวแตกอีก ก็จะบ่พาจะไปบัดนี้ฮะ ไปปาให้เลือดออกมันเบิดโลด
แซ่บบ่นาง แซ่บบ่
บีให้ข้อยกินดิ
ปาโต
บีให้ข้อยกินดิ
ครับ หนึ่ง สอง
บีให้ข้อยซีมเบิ่งดูแซ่บบ่
เขาขาย 150 ได้ แปด เออ 10 อัน เบิ่งแม่ซีมแน่ แม่ซีมแน่ ซีมแน่ ปลาสุมเจ้า ให้โดนัท เอาเมียนปลา เฮ้ย เกดดีกูซีมแน่ เอา 10 อันเด้อเฮ้ย 100 ปลายน่ะ เขาขายน่ะ ปันกันกินสุมเจ้า ของดีมีหน่อย อ้าว เขาหับหีเอา 10 อัน
โอ้ย มันโตแซ่บ ลูกตีไปกินเลย แซ่บตัวน่ะ
อร่อย
อร่อย
ข้างใน นี่มันมีใจ ยังมีแต่ตกทางหน้าแล้วก็แล้ว
ข้างหน้าฮะ เฮ้ยนาง เบิ่ง จะกินหยังโดนัท ยัง
ยัง
โอ้
โดนัทยังไม่รู้
ข้อยบ่เอาดอกของเจ้าอะ
แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ
แล้วไปเลาะลิ้นแล้วอ้ายอะ ลูกครับ
กินแต่ช็อกโกแลต
บ่เคยพ้อ
ใหญ่ตื้ม
โดนๆ แม่ซื้อให้กิน โดนัทก็ได้ โดนัทบ่ลูก
ยังไม่หลาย
โอ้ย มื้อนี้มันกินอาหารฝรั่ง
นี่ไงอะไรที่
เหี่ยได้นางเอ้ย เบิ่งแม็กซี่เบิ่งตัวนี้แซ่บบ่ เบิ่งแม็กซี่เบิ่งนี่ แม่มักตัวนี้ แม่เบิ่ง ให้ค่อยตัวนี้ เจ้า ขี้ถี่คนแม่เจ้าของผู้ เออ โต ขี้เลือดขี้ถี่กระดกกระดอก
กินน้ำเจ้าไปที่มึงดู
อย่าแหละ เขาบ่กินแล้ว ไปสิหากินต้มข้าวเปียก
เออ ด่าว่าจะกินเปียก
นั่น หม้อค่อยค้างมันอยู่ เดี๋ยวค่อยสิต้ม
ยังกะอันนั่นน่ะ
พี่น้องมึงเนี่ย ขี้ถี่แม่ มาหากินแต่ช็อกโกแลตนี่แหละ แป้งบ่กิน
แม่กินตัวไหน
กินตัวใด จะให้เขากินตัวใด อ้า ตัวเดียวนี่ ให้ข่อยบ่ ให้ข่อยบ่ ฮะ
เอาไว้กินมื้ออื่น
โอ้ เอาไว้กินมื้ออื่นเจ้า
นี่ของ
ไปโรงเรียนที่มื้ออื่น
นี่ของอ้าย
ป้า พี่น้อง หลังจากพากันญาติกินอันน่ะโดนัทนำลูกสาวแล้วก็พากันมากินข้าวเปียกบาดนี้ มา มา มากินข้าวเปียก ข้าวเปียกข่อยซื้อแล้วข่อยปะไว้ในตู้เย็นแล้วข่อยบ่ได้ต้ม ข่อยเลยเอาลงมาต้มอยู่เฮือนน้องพี้อันเด้ ห่านโลหนึ่งได้กินหมดกู้คน บาดนี้ยังเคิ่งหม้ออยู่ แซ่บอยู่ได้ ต้มแบบลาวๆ หั้นนะ มีกระดูกหมูแล้วก็ปรุงใส่เกลือ แป้งนัว หอม กระเทียมเล็กๆ น้อยๆ นั่นแซ่บเสยเนาะนาง แล้วแลงเสยซุมเจ้า พากันนั่งกินตอนตะเว็นตกดิน อันนี้ตะเว็นตกดินแล้วได้นี่ กำลังสลุ่มมืด อากาศจึงไคแน่ ตะเว็นตกดินอากาศจึงไคแน่ ซุมเจ้า พิลึกพิลั่นเนาะ ป๊าโต ธรรมชาติลงโทษพี่น้องเอ้ย อันนี้แหละธรรมชาติลงโทษนะ เขาว่านะ ออกฮ้อนออกลน แคมผิดกับลูกกับเมีย ผิดกับผู้บอกผู้บ่าว ผิดกับผัว แฮงกะแตกคูณสอง ก็อารมณ์คนเฮานะ
ถือไปกลางได้บ่
คือเพิ่นว่าเนาะ อากาศฮ้อนอย่าฮ้อนไปนำอากาศ อากาศสิฮ้อนส่ำใดแต่ใจเย็นก็อยู่ได้ คือเพิ่นว่า มา มา มากินข้าวเปียกนำกันซุมเจ้า แล้วแลงได้นี่ได้ อันน่ะมีคอมเมนต์ผู้หนึ่งเพิ่นถามหานางๆ หั่นเด้ มันสิไปไสนางนะ มันบ่ไปไสดอกซุมเจ้าเอ้ย มีหยังก็โทรหากัน
อยู่นี่แล้ว
น้อยหลายก็ปันกันกิน ไผมีหยังก็กิน บ่มีแล้วก็แนมหน้ากัน บ่มีหยังติดหนี้กิน ปี๊บ ไปเลิก
ให้เงินแล้วก็ใช้
อันน่ะมีผู้หนึ่งมาคอมเมนต์เนาะ ช่องข้อยว่ามันหยังเกาะ เขาบ่มักดอก มักบ่มักก็บ่เป็นหยังเด้อซุมเจ้าเด้อ ขอบใจที่เจ้ามาคอมเมนต์ช่องข้อยเด้อ ไผก็ตามแต่ซุมเจ้าที่มาคอมเมนต์ช่องข้อยก็ขอบใจหลายๆ โชคหมานร่ำรวยหมดทุกคน ถ้วยข้อย ข้อยก็ว่าสิกินอยู่ แต่ข้อยถ่ายให้ซุมเจ้าเบิ่งนี่ ถ้วยข้อยยังบ่ทันปรุง ตอนสามสี่ตอน ข้อยเจียวผักกระเทียมใส่หน่อยหนึ่ง หอมๆ ซุมเจ้า ข้าวเปียกเฮากินคือข้าวเปียกเด็กน้อยตอน ป.5 เนาะ
แม่น
ป.5 ป.3 ป.4 ซุมเจ้าต้มข้าวเปียกแบบน่าแซ่บ
ไข่เนาะ เส้นใหญ่ๆ
เออ ไปเปื่อยซะ กินหลายคนแซ่บ มาแม่ลูกย่างมา ห่านทิมน้อยลอยลีลากับซุมเจ้าเอ้ย หัวแตกก็บ่ได้อยู่ได้ เจ็บแต่ตอนนั้นน่ะแตกหั้นแหละ ตกใจเด้ ข้อยตื่น คือสิแม่นบ่เคย ใช่ สบายดี ทุกอย่างนี่ สบายดี ผู้ซุมเจ้า บ่ได้อยู่ได้ หัวแตกกะแล่นเลาะเบิ่งนี่ค่ะ ฮอยหยิบ <laughs> ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องแม่ทิมน้อยลอยลีลาหน่อยเด้อ ข้อยก็สิถ่ายลงไปเรื่อยๆ นี่แหละซุมเจ้าเอ้ย บางเทื่อก็มีสาระแหน่ บ่มีสาระแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อ คนเฮาสิมีสาระหมดทุกๆ อันนั้นวินาทีมันก็เป็นไปบ่ได้ดอก ก็คือกับสุขกับทุกข์นี่แหละ มันก็ยังมีสุขแหน่ทุกข์แหน่ หนาวแหน่ฮ้อนแหน่ก็ปนกันไปนั่นล่ะ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แหน่เด้อ